ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนวัดโชติการาม ได้นำรูปแบบการจัดการศึกษา VACCINES MODEL เรียนรู้อยู่บ้านต้านโควิด ชีวิตและประเทศปลอดภัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนดังนี้ Vision การจัดการศึกษาให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า โรงเรียนวัดโชติการาม ได้ประกาศปิดเรียนด้วยเหตุกรณีพิเศษ ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ และได้จัดการเรียนการสอนตามรูปแบบวิถีใหม่ New Normal การเรียนผ่านระบบออนไลน์ โดยการสร้างไลน์กลุ่มห้องเรียน ห้องส่งการบ้าน และใช้สื่อจาก ดี แอล ไอ ที คลิปครูต้นแบบ และคลิปที่คุณครูสร้างขึ้นเอง นัดหมายผู้ปกครองรับเอกสารการเรียน ทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์ ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มห้องเรียน เฟซบุ๊ก โรงเรียน และเว็บไซต์โรงเรียน ครูนัดหมายการเรียนเสริม ผ่านระบบวิดีโอคอลไลน์กลุ่ม หรือระบบการประชุม ตามตารางเรียนปกติ เช็คชื่อเข้าเรียนผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน เช็คการส่งงานของนักเรียน ผ่านไลน์กลุ่มการบ้าน เพื่อนับเวลาเรียน ตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที และประมาณ สิบเก้านาฬิกา ครูจะวิดีโอคอลไลน์กลุ่มซ่อมเสริมเวลาเรียนให้กับนักเรียนที่ผู้ปกครองไปทำงาน แล้วไม่มีโทรศัพท์มือถือในช่วงเวลาเรียนปกติ App and Innovation การใช้ระบบสื่อสารข้อมูลออนไลน์ โรงเรียนวัดโชติการาม ได้ทำช่องทางการติดต่อสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ โดยผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน Facebook โรงเรียน ไลน์กลุ่มห้องเรียน ไลน์กลุ่มห้องการบ้าน เพื่อให้มีความสะดวก สามารถรับรู้ข่าวสารประชาสัมพันธ์ได้อย่างถูกต้อง เช็ค การติดตามตรวจสอบด้านสาธารณสุข และมาตรการภาครัฐ โรงเรียนวัดโชติการาม ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง รับข้อมูลข่าวสาร และรายงานเหตุการณ์ประจำวัน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายในสถานศึกษา ผ่านระบบ Google Form โรงเรียนวัดโชติการาม ได้จัดทำแผนมาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาของคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน ผู้ปกครองที่มาติดต่อราชการ มาตรการด้านอาคารสถานที่ได้ดำเนินการอย่างเคร่งครัด Creative ส่งเสริมการสร้างเครือข่ายข้อมูลอย่างสร้างสรรค์ ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางไผ่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางไผ่ วัดโชติการาม ร่วมการประชุมวางแผน การดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า Intentional Content การเตรียมเนื้อหาและสื่อการสอนอย่างลุ่มลึก คุณครูประจำวิชาได้วิเคราะห์สาระและกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับ passion ของผู้เรียน นำสาระและกิจกรรมการเรียนรู้ที่ตอบสนองความสงสัยใคร่รู้ของผู้เรียน มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ทำให้นักเรียนเกิดแรงกระตุ้น มีความสนใจและใส่ใจในการเรียนออนไลน์ Network การสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์สื่อสารสร้างความรู้ ประสานงานกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส อาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตำบลบางไผ่ ให้ความรู้โดยมีการจัดอบรมการป้องกันตนเอง ให้ห่างจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ทั้งครูนักเรียนตั้งแต่ก่อนเกิดการระบาดรอบใหม่ และใช้สื่ออินโฟกราฟิกของหน่วยงานสาธารณสุข ให้ความรู้ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน เฟซบุ๊ก โรงเรียน และไลน์กลุ่มห้องเรียน Encourage การส่งเสริมการให้กำลังใจดูแลช่วยเหลือ โรงเรียนวัดโชติการาม มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน สอบถามถึงปัญหาการเรียนการสอนออนไลน์ และนำมาปรับให้เหมาะกับนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดเตรียมของขวัญวันเด็กที่ได้รับจากหน่วยงานภายนอก ข้าวสาร ห้า กิโลกรัม หนึ่งถุง ให้กับนักเรียน และในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระครูวิจิตรการโกวิทได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนยากจนจำนวน สิบห้า ทุน จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท Supervision นิเทศติดตามและประเมินผล แต่งตั้งคณะดำเนินงานการจัดการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พี แอล ซี ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และสรุปการเข้าเรียนออนไลน์ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ จากการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในช่วงปิดเรียนด้วยเหตุกรณีพิเศษ ถึงวันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนเข้าเรียนออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสี่เก้า นักเรียนส่งงาน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดสองแปด ปัญหาในการเรียนการสอนออนไลน์ ผู้ปกครองไปทำงาน นักเรียนไม่มีคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน คุณครูแก้ปัญหา โดยประมาณ สิบเก้า นาฬิกา คุณครูนัดหมายวิดีโอคอลสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียน โรงเรียนวัดโชติการาม ได้นำรูปแบบของการจัดการศึกษา VACCINES MODEL ของนนทบุรีหนึ่ง ในการเฝ้าระวังติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
สวัสดีค่ะคุณครู หนู หนู หนูจะทำความดีด้วยการตั้งใจเรียน และช่วยเหลือต่อสังคม ขอบคุณค่ะคุณครู